ฮายทุกคนครับ ตอนนี้กลับมาที่บ้านที่ร้อยเอ็ดครับ แล้วก็ก่อนจะกลับเข้าไปที่บ้านก็เลยแวะมาตลาดก่อน เพราะว่าแม่เพิ่นบอกว่าอยากได้ขนมจีนครับ อยากได้ข้าวปุ้นครับ ก็เลยมาซื้อขนมจีน สวัสดีครับ กำลังสิเพิง <laughs> กำลังดูคลิปอยู่ ดูหมอลำเหรอครับ เสียงอีสานเหรอครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ ร้านข้าวปุ้นอยู่หม้องใดครับ
เนี่ยด้านหน้าเลยนะ
อ๋อโอเคอ๋อตรงโน้น สวัสดีครับ <laughs> แม่ขายจังไงครับเนี่ย
ข้าวเดียวลูกเห็นตัวจริงแล้วโอ้ย
ข้าวเดียว <laughs>
เจริญเจริญเด้อลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจริญเจริญ จะมันหักแพงเหมือนแต่อยู่ในโทรศัพท์
ครับขอบคุณหลายๆครับ ยายขายอยู่นี่โดนแล้วบ่ครับ
อันจ้าโดนแล้ว
เอ้ามาทุกรอบคือบ่เคยบ่เห็นกันจักเที่ย
จ้าลูกไผ่ไม่ขายบัดนี้ยายก็เลย
อ๋อสิบคนเนี่ยเอาจักจักจักถ้วยยังสิพอครับยายประมาณสิบห้าคนสิบห้าคนครับ
สิบคนบ่ ไปกินที่ไสนี่สำนักงาน
กินอยู่บ้านครับ กลับมาบ้านเพิ่งมาฮอดครับ
อื้อ แดดกอดเด้
<laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้างร้านแรก แม่แม่อยากได้ขนมจีน ก็ได้ขนมจีนเรียบร้อยแล้วร้านแรกเลย ต่อไปเราจะไปดูอะไรดีนะแมทธิวอยากเห็นยังกินบ่ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูก่อนเราไปเดินดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินบ้าง โอ้ยผักเยอะมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ขายยังครับเนี่ยข้าวเหมาปะครับ
เป็นข้าวฮางค่ะ
อ๋อข้าวฮางเพิ่นเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินครับ
ค่ะเป็นของขึ้นชื่อของอำเภอนะคะ เอาไปนึ่งค่ะ
อ๋อเป็นนึ่งปกติเลย
เราต้องแช่ประมาณห้านาทีก็พอนะคะ มันจะออกมาเหมือนข้าวข้าวเม่าเนี่ย
อ๋อเหรอ
นี่นี่ให้ให้คุณเอดูก่อน
อา
อยากให้ให้ลองให้ชิมค่ะ
ซิมได้บ่ครับ
ได้ได้ค่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าข้าวฮางครับ
เนี่ยของอำเภอหนองพอก
อุ๊ยหอมมาก
แซ่บเด้แซ่บแซ่บกว่าข้าวเหมาเลยค่ะ เป็นของแท้เลยนะ
ทุกคนหอมมากเลยอะ
ค่ะ
แช่ห้านาทีเปล่าครับ
แม่นค่ะห้านาที
เอาไปแช่ห้านาทีเสร็จแล้วก็นึ่งได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วรสชาติและกลิ่นมันเหมือนข้าวเม่าเลยทิวเคยกินบ่
อ่ะมาลองชิมได้เลยค่ะ
ข้าวฮาง
ข้าวฮางค่ะ
อุ๊ยดีจังเลยอะเอาไปฝากซอฟต์แวร์ด้วย
อันนี้มันกินได้เลยบ่ครับหรือต้องเป็นหนึ่งก่อน
อ่าเอาไปแช่น้ำล้างล้างล้างแกบออกมันจะมีหัวแกบอยู่ในนี้เพราะว่ามันเป็นข้าวสดไงคะ
ครับ ครับ
สดแล้วก็เราก็ล้างล้างประมาณสองน้ำ
เราเก็บไว้ได้นานแค่ไหนครับ
อ่าถ้าถ้ามีอ่าเป็นตู้ฟรีซอย่างเงี้ยเราเก็บไว้เป็นปีได้ค่ะ
ไว้ในช่องฟรีซบ่ครับ
แม่นค่ะ
ไว้ในช่องฟรีซฟรีซได้เป็นปีเลยนะแต่ถ้าสมมุติบ่ได้ไว้บ่เอาไว้ในช่องฟรีซมันสิเป็นราแม่นบ่ครับ
ใช่ แม่นค่ะเพราะว่ามันเป็นข้าวสด
มันเป็นข้าวใหม่ข้าวสดแล้วมันยังมีความชื้นอยู่อุ๊ยแต่มันอร่อยมากเลยอะตื่นเต้นเอาไปฝากแม่ก่อน
ลองชิมดูได้ค่ะลองชิมดูได้ค่ะ
ถุงละแปดสิบบาทเปล่าครับ
ค่ะถุงละกิโลค่ะ
อ๋ออันนี้หนึ่งถุงหนึ่งกิโลนี่นะครับ
แม่นค่ะ
แม่ต้องชอบ แม่เลา แม่เลาเป็นคนมัก
แม่
อั่น
ผู้เฒ่าเพิ่นมักเลยค่ะเพราะว่าเอาไปเฮาเฮาเอาไปเฮ็ดพวกข้าวทิพย์ก็เอาส่วนนี้คือกันค่ะไปกวนข้าวทิพย์บ้านเฮานี่สินิยมเอาข้าวฮางเนี่ยล่ะค่ะ
ใช่ อ๋อ ครับ ครับอ๋อ
แล้วก็ไปเฮ็ดข้าวหลามไปเฮ็ดข้าวต้มมัดได้หลายอย่างนะคะ
ครับ อ๋อดีจังเลยอะ
ทำข้าวต้มเปียกได้ด้วย
แม่เป็นคนที่ติดกินข้าวหอม กินข้าวแซ่บจั่งซี้นะครับ
เอาแค่สี่กิโล
ได้สี่ถุงเลย แต่สิกินบ่ทันครับ
ค่ะ
โทรสั่งออนไลน์ได้บ่ห่าอยากได้อยู่กรุงเทพ
อ่าได้ค่ะ
<laughs>
โทรได้ค่ะเพราะว่าพี่ก็ส่งคือกันค่ะแม่นค่ะ
ส่งอยู่แม่นบ่ครับทิวเอา contact ไว้แหน่เด้อ เดี๋ยวให้แมทธิวเอาเบอร์ไว้นะครับ แล้วก็ถ้าเผื่อเราสั่งไปที่กรุงเทพ แต่หอมอีหลีทิว
อ่า
ทิวชิมไป
ชิมชิมได้ชิมได้
ทิวลองชิมดูมันหอมมาก มันเหมือนข้าวเหมือนข้าวเม่าเลยอะ
เธอชิมมันก่อน
นุ่มบ่ทิว นุ่มแล้วก็หอมเนาะ กลิ่นมันคือแบบ
สองกิโลไปชิมได้เด้
เขาเอิ้นข้าวอิหยังเกาะ เหมือนข้าวเม่าเลย
พี่สิจกให้นี่เอา
เหมือนข้าว ข้าวเลย
เผื่อคนอื่นอยากชิมน้ำเนาะแหมดีใจ
<laughs> ตลาดหนองพอกมันเป็นตลาดที่ของเยอะมาก มีทั้งของทั่วไปแล้วก็ของป่าด้วยนะครับ
ร้อยสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบ
ของนำบ้านเราจั่งซี้ครับ ถ้าแบบใครอยากกินของป่าของตามบ้านเราอะแวะมาได้ อย่างข้าวฮางเนี่ยหาไม่ง่ายนะนี่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ได้มีตลอดนะคะ
ไม่ได้มีตลอดแล้วก็หากินไม่ง่ายนะ
มีแค่ถึงเดือนพฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ
เฉพาะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องซื้อไว้เยอะๆ <laughs> ไป
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับ
บ
อันนี้ก็จะเป็นเห็ด อา เห็นไหม ล่าสุด <laughs> เป็นไงบ้างจี๊ดอร่อยไหมเหมือนข้าวเม่า
เหมือนข้าวเหนียวแต่ว่ามันจะมันๆแล้วมันเออมันมันมันมีรสชาติกว่าเหมือนข้าวเหนียวมูนเหมือนข้าวเหนียวมูนครับหวานๆเลย
ใช่มันหอม
จี๊ดลองดูจี๊ดบอกว่าอร่อยด้วยโอ๊ยแต่เห็ดเยอะเนาะ เราจะได้อะไรอีกไหมเพราะว่ามันสายแล้วเรามาถึงก็ตอนเนี้ยสิบเอ็ดโมงครึ่งปกติแล้วอะเขาจะมีตลาดตอนเช้าของจะเยอะแล้วก็ตอนเย็นนะครับสวัสดีครับได้ยังเนาะว่ากันได้ยังครับ
จ้ะโอ้ยตอนอยู่โทรศัพท์คือผู้ใหญ่ๆวันนี้คือผู้น้อยแท้
เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
เออ
ผู้สำเนียงตะไดครับแม่
บ่จ้า
บ่บ่เคยใหญ่จักเที่ยกลับมาบ้านครับมาเตรียมงานบุญกฐินครับ
บ่ โอ้บ่จ้า
ไปเอาบุญนำกันเด้อครับ
บ้าน
บ้านสุวรรณคำครับเลยบ้านนาแพงไปนะไหมครับบ้านโพนงามวันที่สิบเอ็ดยามมื้อแลงมีหมอลำเสียงอีสานนำเด้อครับไปเบิ่งหมอลำนำกัน <laughs> แม่เป็นคนบ้านไหนครับ
ติดตามอยู่เด้ นี่มันหนองบัวนี่
อ๋อวันที่สิบเอ็ดอย่าลืมไปเบิ่งหมอลำนำกันเด้อไปเอาบุญนำกันนะครับ
ติดตามตลอด จ้าจ้า
ยังว่าเบิ่งตลอดยังว่าเห็น
เออเบิ้ง
ขอบคุณครับ
เบิ่งอยู่ตลอด
เบิ้งคน
ขอบคุณ
จ้ะ
ตลอดละ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ก็เห็นตัวจริงมันสิบ่
วันนี้ส่วนมากจะเป็นผักของที่เหลือจะเป็นผักนะครับแล้วก็ครับสวัสดีครับ
มีแต่แม่มาแม่มาบุญข้าวประดับดินก็ได้อะไรให้แม่เยอะแยะเลยค่ะเห็นแม่ประจำเลยค่ะอาจารย์
โอ้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์ก็ได้มาเนี่ยค่ะ
อั่นมาซื้อของสิกลับบ้านครับแม่เพิ่นว่าอยากได้ข้าวปุ้นก็เลยแวะมาครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อืมเพิ่นมากมากมาเนี่ยเพิ่นว่ายามใดหนูก็เห็นเพิ่นตลอดเลยค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอาจารย์
ครับ ครับขอบคุณหลายๆนะครับ วันที่สิบเอ็ดสิบสองไปเอาบุญนำกันเด้อ
อยู่บ้านบ่ค่ะสิบเอ็ดสิบสองเดือนนี้อืมขอถ่ายรูปหน่อยนะคะค่ะ
แม่นครับบุญกฐิน วันที่สิบ ได้เลยมา
โอเคค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ค่ะเป็นร้านลูกชิ้นปิ้งแล้วก็ร้านก๋วยจั๊บกระเพาะปลาโอ้ยขอบคุณค่ะอาจารย์
ไปถ่ายหน้าร้านจะได้โปรโมทด้วยไป เดี๋ยวไปถ่ายหน้าร้านจะได้โปรโมทให้ด้วยไป ใครมาตลาดหนองพอกนะ ร้านนี้นะครับ ร้านลูกชิ้นที่ปอปาน ร้านนี้นะครับ น่ากินไหม แล้วน่ากินมากเลย ใครว่างแวะมา แล้วก็ในร้านเนี่ยเมื่อกี้มาเอาเอามาฝาก
กระเพาะปลากับก๋วยจั๊บ
เป็น กระเพาะปลากับก๋วยจั๊บอุ้ยถุงจักบาทเหรอครับ
ค่ะ กระเพาะปลายี่สิบบาทก๋วยจั๊บสิบบาทค่ะอาจารย์ก๋วยจั๊บกับข้าวต้มสิบบาท
ก๋วยจั๊บสิบบาท
ค่ะ
กระเพาะปลายี่สิบทุกคนได้เยอะมาก
ค่ะ มีอีกเยอะค่ะมีอีกยังไม่ได้ตักเพิ่งจะทำเสร็จ
แวะมานะใครมาตลาดหนองพอกแวะมานะครับ
ค่ะ
แวะมานะเนี่ยทางร้านลูกชิ้นแล้วก็ร้าน
ค่ะ กระเพาะปลาก๋วยจั๊บ
กระเพาะปลาเอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันโอเคขอบคุณครับไว้เจอกันนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
อย่าลืมไปเอาบุญน้ำกันเด้อ
วันที่สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ดสิบสองทอดเอาไปทอดสิบสองยังมือเศร้าครับ
จ้ะ
แต่ว่าสิบเอ็ดตอนกลางคืนไปดูหมอลำคณะเสียงอีสาน
เดี๋ยวจะไป โอ้
ไปดูอาจารย์ร้องเพลงด้วย
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ได้ครับ
หนูขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ได้ครับจะให้น้องถ่ายให้นะคะโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่
น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาข้าวหางเราก่อน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มารับขนมจีนครับ
จ้า
ขอบคุณนะคะยาย
อ้าวจ้าจ้าเฮงๆปังๆนะลูกเด้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
เจอคนดังแล้วเนี่ยค่ะ
อ
<laughs> คนดังดังไฟอึ๊บโอ้หนักมาก
จ้า ว่าดังไฟได้ค่ะดัง ดังอีหลีแล้ว
ดัง
<laughs> ไปแวะมาใหม่นะครับยายเด้อขอบคุณครับ
จ้า จ้าสา ธุ
กลับแล้วแหละครับ
กลับแล้วครับ เดี๋ยวมาใหม่นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่เจอนานละปีหนึ่งแล้วเนี่ย
ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งไม่ได้มา
อ๋อปีหนึ่งแล้วปีกาย
ว้ายดีใจจังเลย
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ
เห็นตัวจริงแล้ว
ปีที่แล้วนี่มาซื้อผักกระแยงกับพ่อดิ
เห็นตัวจริงแล้ว
ป่ะ
รอบที่แล้วมาสื่อปากกาแยง
ซื้อผักกระแยงนะพ่ออยู่ปีกายดิ
เนาะ เห็นร้องเพลงนั้น
จำได้ครับ
ไปเห็นคนเร็ว
อ่าเดี๋ยวพ่อผักกระแยงให้กำหนึ่งหอมๆ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ปีหน้าอันนี้แถมให้เด้อ
เออ
โอ้
เดี๋ยว
แม่มัน
ยพ่อน่า
ปีหน้าค่อยว่า
อยู่ตลาดน้องพอกนี่
รักมาก
กันใหม่เออ
ครับขอบคุณ
มันอยู่ตลาด
ปีหน้าค่อย
ครับพ่อ
น้องพอกนี่มันอยู่ตลาดน้องพอกนี่เห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะ
เอา
เห็นอยู่ในทีวีแล้วนี่
ดิ อ๋อ
สวัสดีครับสวัสดี
บ่แม่น
ดีไปดี
ครับ
เฮ้ย
ไปดี
ไปเห็นมาแต่เดินนะ
เดี๋ยวลูก
ได้เนี่ยพ่อเอาให้
เอาเอี้ย
ว่า
มัด
เอี้ย
ผักกระแยง
หนึ่ง
บัวมาขอถ่ายรูปคนนะ
เอาให้นะ อ่า
ยายเย็น
อาจารย์คุณว่าปีละครั้ง
ไปเห็นบ่นี่นี่นี่เห็นแล้วนะไปเห็นแล้วเด็กไปเห็นแล้วเด็ก
โอเคโอเคนะลูกนะโอเคโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ไปเห็นแล้ว
ครับผมเออ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอตัวแล้วนะครับขอบคุณครับ
เอาเอาเอา
เอื้อยเคยเป็นเด็กเห็นเจอ
เห็นแต่อยู่ในทีวีนะลูก
ว่าร้องเพลงน่ะอุ้ยงามงามมวนมวน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ทักไปแน่ลูก
วันที่สิบเอ็ดไปเอาบุญน้ำกันเด้อ
ผู้ชายจ้ะ
อยู่บ้านครับบ้านสวนนะครับ
บ้านสุวรรณคำพรสวรรค์
ใกล้ๆบ้านนาแพงนะครับไปเบิ่งหมอลำเสียงอีสานไปเบิ่งผมร้องเพลงครับ
มือจ้าจ้าจ้า
อันเอามาจักใบเนี่ยนี่นะจักล้าน
บัตรนาเพลงมาแต่ยังยิน
อันบ่ซื้อครับซื้อบ่เป็น
หกล้านเนี่ยรวยแล้วรวยอีก
มึงไม่พ่อไม่
ครับซื้อบ่เป็น
จ้าจ้า
พ่อเห็นไม่พ่อ
ไปแล้วครับสวัสดีครับพ่อขอบคุณครับ
เออ